โอเคนะครับก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมสำหรับซีรีส์ Noob to Pro ใน Anime World Tower Defense นั่นเองนะครับผมแล้วก็ใน อี พี แรกเนี่ยผมได้เก็บการ์ดของไอจังเนี่ยครบ เจ็ด ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็จะมาตามหา Red Orb กับ Purple Orb นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องใช้อย่างละ สามพันห้าร้อย นั่นเองนะครับผมก็รวมเป็น เจ็ดพัน นะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับว่า อี พี นี้เนี่ยนอกจากที่ผมจะตามหา Red Orb กับ Purple Orb แล้วเนี่ยผมจะไปเล่นโหมดอะไรบ้างนะครับผมก็มาติดตามกันในคลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับที่ใครยังไม่ได้ดู อี พี แรกเนี่ยสามารถกดตัว ไอ ด้านขวามือเพื่อไปรับชมคลิปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดู อี พี สองเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับก็เปิดมาตาแรกของ อี พี เลยนะครับก็ผมเนี่ยได้ทำการไปลงโหมดฟาร์มตังค์นั่นเองนะครับผมเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยต้องใช้ตังค์เป็นจำนวนมากนะครับในการอัพ unit ตัวละครนะครับและแถมยังจะใช้ในการ evo ตัวละครอีกนะครับบอกเลยว่าตังค์เนี่ยสำคัญมากๆนะในเกมนี้คือถ้าเราไม่ลงโหมดฟาร์มตังค์ไว้เยอะๆเนี่ยก็คือตังค์เราไม่พอใช้แน่นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นต้องใช้ตัวละครที่ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับถึงจะตีเข้านะซึ่งเซตที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมต้องบอกกันว่าอันนี้เป็นเซตมือใหม่นั่นเองนะครับมันก็เลยจะเอาฮาหน่อยนะครับอ่ะซึ่งตอนแรกนะครับผมใช้ leader เป็น Overhaul นะครับผมตามมาด้วยมิวะแล้วก็ลูเดียนนั่นเองนะครับผมซึ่งลูเดียนเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับเป็นตัวที่ควรจะมีเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอาซึนะแล้วก็เดนจิใช้ฟาร์มตังนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใช้ ดี โอ นะครับเป็นตัวหยุดเวลานะซึ่งสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ย unit ผมเนี่ยได้วางเป็นจำนวนเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันวางได้ประมาณ สามถึงสี่ ตัวบางตัวก็วางได้ หก ตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการวาง unit แบบว่าไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ฟาร์มตังครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เหลือแค่วางตัวให้ครบนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็โคตรรก map เลยนะเพราะว่า unit มันเยอะมากก็เลยแบบว่าหาตัวไม่ถูกเลยตอนนี้แล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าโหมดที่ผมลงเนี่ยมันเป็นโหมด insane นะครับผมก็คือจะทำให้เราเนี่ยได้รับของสามเท่านั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะแล้วก็มาถึงตอนนี้นะครับมันก็เริ่มแบบว่ารับ wave ไหวแล้วนะก็ชิลแล้วก็คือทำได้แค่แบบว่าวางตัวให้ครบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการสั่ง delivery อาหารนะครับผมให้มันมาส่งนะไม่งั้น unit เราจะไม่ตีนะครับผมแล้วก็พอเราอัพตัวเสร็จนะครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ชิลละก็อาจจะมี buff ให้ขึ้นมาเลือกแล้วก็เลือกเป็นระยะไปนะครับผมเพราะว่าตัวที่ผมหยิบมาเนี่ยมันเป็นตัวที่ระยะค่อนข้างสั้นนะก็เลยต้องอัพระยะหน่อยนะครับแล้วก็พอมาถึง wave ที่ สี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ได้ทำการกด ดี โอ ไปนั่นเองนะครับผมเพื่อทำการหยุดเวลาพวก unit ที่มันเดินอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มเคลียร์ไม่ไหวแล้วนะครับเริ่มแบบว่าเห็นไหมเริ่มหลุดไปไกลๆแล้วผมก็ได้ทำการกด ดี โอ ไปทั้งหมด สาม ตัวที่ผมมีนะครับผมแล้วก็ตั้งเป็น Auto Ability ไว้นะแล้วก็พอมาถึง wave ที่ ห้าสิบเอ็ดเนี่ยคือตอนนี้มันก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับก็คือมอนเนี่ยประชิดหน้าบ้านแล้วนะก็คือทำได้แค่รอแพ้นะครับอ่าประมาณนี้นะแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับตานี้เนี่ยก็ได้ประมาณเกือบ เจ็ดแสน นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแล้วก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงโหมดฟาร์มตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ได้มาทำการลงโหมดเก็บ Red Orb นั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะทำการเอาของ Red Orb เนี่ยไปทำการ craft เป็นไอจังนั่นเองนะครับผมแล้วก็พอเปิดมา wave แรกเนี่ยผมได้ทำการวางรอไปก่อนเลยนะครับผมแล้วผมก็ทำการวางเดนจิเพื่อฟาร์มตังนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะครับโหมดนี้ก็ขอแค่มีตัวดีๆหน่อยก็สามารถเล่นได้แล้วนะก็บอกตรงๆว่าช่วง wave แรกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่ามันง่ายอยู่นะอ่าแล้วก็ทำการฟาร์มเงินไปชิวๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ทำการอัพตัวละครให้มันแบบว่าตีแรงขึ้นอ่าประมาณนี้อ่าแล้วพอถึง wave ที่หกนะครับผมก็ได้ทำการอัพรอจนตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ามันก็สามารถใช้ Chamber ได้แล้วนะแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัวเงินเนี่ยเราตันทุกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถวาง unit ตัวอื่นๆได้แล้วนั่นเอง แล้วก็พอมาถึง wave สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็ได้ทำการวางเกตโทซูรุไปนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินผมแบบว่าเริ่มเยอะมากแล้วนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำให้ unit เราเก่งนั่นก็คือส่งอาหารให้มันบ่อยๆนั่นเองนะครับผม ผมก็ทำการสั่งมาทีละ ห้าสิบ นั่นเองนะครับทำให้เวลาในการส่งเนี่ยมันไม่ช้าเกินไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยสั่งทีละ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ถามว่ามันได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะแล้วก็คุ้มค่าจริง แต่ว่าเวลาในการส่งมันก็จะช้านั่นเอง คือถ้าสมมติว่า unit เราหมดหลอดก่อนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรากด freeze ไม่ทันนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ แล้วเกมนี้ผมเอามิวะมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดูตัวเองเหมือนกัน แล้วก็พอมาถึงที่ wave ที่ สามสิบแปด นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย unit เนี่ยเริ่มตีไม่เข้าแล้วนะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยเลือดเยอะมากนะ แต่ว่าโดยรวมณตอนนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนั่นเองนะ เพราะว่ายังสามารถค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแบบว่าผ่านไปได้อยู่นะ โอเคก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าแย่ขนาดนั้นนะสำหรับ wave สามสิบเก้า นี้ แล้วก็ใครที่อยากจะเล่นโหมดนี้หรือว่าอยากเล่นเก็บอะไรก็ตามเนี่ยผมแนะนำให้ลงโหมด Insane นะ เพราะว่ามันเป็นโหมดที่ค่อนข้างคุ้มที่สุดนะครับผม อ่าประมาณนี้ แล้วพอถึง wave ที่ สี่สิบสี่ นะครับก็อันนี้ก็เริ่มแบบว่าวิกฤตแล้วนะ ก็เลยกดใช้ skill ของโกโจนั่นเองนะครับผม ก็คือ skill ของโกโจเนี่ยก็จะหยุดเวลาทั้งหมดเลยนะครับรอบ map นะ สี่สิบ วินาทีนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ว่าเป็น global cooldown นะครับก็คือคือเราไม่สามารถใช้โกโจตัวอื่นในการหยุดเพิ่มได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จนมาถึงตอนนี้นะครับก็ wave ที่ สี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้ก็คือมันเริ่มกันไม่ไหวแล้วนะครับก็คือเห็นไหมมันเริ่มแบบว่าเป็นกระจุกแล้วแบบว่าเลื่อนไปลดแล้วก็คือปล่อยแตกเลยนั่นเองนะครับผมแล้วพอจบด่านใช่ไหมครับก็ได้มาทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าได้โคตรเยอะนะแบบว่าเกินที่ผมคาดหวังไว้อีกตอนแรกก็คิดว่าจะได้ประมาณ สามพัน สี่พัน นะแต่ว่าพอดีได้ เจ็ดพัน ก็เลยแบบเออดีเลยก็เก็บไว้ใช้กับตัวอื่นๆด้วยแต่ว่าพอผมจะลงโหมด Purple Off เนี่ยเกมก็ได้ทำการอัปเดตนะครับผมทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเซ็งเลยครับจังหวะนี้ก็คือรอไปสามชั่วโมงนั่นเองแล้วก็พอเกมกลับมาเปิดเนี่ยผมก็ได้ทำการใส่โค้ดนะครับได้มาประมาณทั้งหมด สามหมื่น กว่าๆจิ๊กซอว์นะผมก็เลยจัดการสุ่มไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมก็คือไม่รีรอนะก็คืออยากจะได้ตัวมาใช้แบบว่าทำ อีโว ทำอะไรแบบว่าประมาณนี้นะก็เลยแบบว่าสุ่มไปทั้งหมดเลยแต่ว่าก็ได้ตัวนี้มานั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งตรงไหนนะแต่ว่าบอกได้คำเดียวนะครับตอนนี้ผมก็สุ่มไปยับยับเลยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ตัวที่คาดหวังไว้นะแต่ว่าก็ได้พวกนานามิได้เมงูมิมานะก็คือเอาไว้ใช้สำหรับการทำ อีโว ต่อไปได้ก็คือก็ยังดีแหละอะประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการลงโหมด Purple Off นั่นเองนะครับผมก็เลือกเป็นระดับ Insane เหมือนเดิมเลยนะเพื่อที่จะได้แบบว่าได้เยอะขึ้นเองโอเคครับแล้วก็พอเข้าเกมมาใช่ไหมครับผมผมก็ได้ทำการวางเกตโทไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อใช้เล่นต้นเกมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการรอตังค์นะครับเพื่อที่จะวางเดนจิเพื่อใช้ฟาร์มเงินนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่ผมได้ตังค์มาผมก็ทำการวางเดนจิไปเลยนะครับสามตัวแล้วก็ค่อยๆอัพตังค์ทีละตัวนะแล้วก็ในช่วงแรกๆคือมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับผมก็คือวางให้เกตโทไปก็ชิวๆเลยนะครับแล้วเราก็คอยอัพให้มันแบบว่าคอยตีให้เรื่อยๆแค่นั้นเองแล้วก็พอมาถึง wave ที่สี่เนี่ยคือตอนนี้ตัวเงินผมก็แบบว่าอัพได้เยอะแล้วนะผมก็ทำการมาวางเกตโทเพิ่มนั่นเองนะครับผมคือเพื่อให้มันแบบว่าช่วยกันเคลียร์นะแล้วก็ buff ที่ขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ที่ผมจะเลือกเนี่ยก็จะเป็นเลือกไปทางพวกระยะนะเพราะว่าผมต้องการให้ระยะในการโจมตีเนี่ยมาถึงหน้าบ้านของศัตรูนั่นเองนะครับผมแล้วพอระยะมันถึงแล้วอ่ะผมก็ค่อยมาเลือกเป็น damage นั่นเองนะ สังเกตได้ว่าตอนนี้ผมก็จะมีการเอาฟูชิงโร่เนี่ยมาวางด้วยนะ เพราะว่าผมต้องการเนี่ยจะฟาร์ม damage นะครับผม เพราะว่าในการ evo ตัวละครนะครับมันไม่ใช่แบบว่าแค่ต้องมีของหรือว่าต้องมีตัวมันเองนะครับ ก็คือเราต้องฟาร์ม damage ตัวมันด้วยนะ แล้วก็พอมาถึงที่ wave ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่แบบว่าเริ่มตันแล้วนะ คือณตอนนี้เนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องอัพตัวอะไรเพิ่มแล้วนะครับผม ก็คือปล่อยให้ unit เนี่ยมันตีมอนไปนะครับผม ก็บอกเลยว่าตอนนี้ก็ชิลๆแล้วนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดสั่งอาหารนะครับผม ไม่งั้น unit เรามันไม่ตีนะครับผม อันนี้คือข้อจำกัดเลย ก็สังเกตได้ว่าผมจะวางตัวแบบว่าไปเรื่อยเลยนะ ก็คือเอามาฟาร์ม damage อะไรง่ายๆเลย ก็คือวางไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วก็ปล่อยให้มันตีเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องแบบว่าไปซีเรียสอะไรมากนะ ก็เดี๋ยวพอมันครบมันก็จะครบเองนั่นแหละอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ถึง wave ที่ สามสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็บอกเลยว่ามอนตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าจะหลุดๆมาเยอะแล้วนะ แล้วก็พอจบเกมนะครับผมก็ได้ Purple Orb มาทั้งหมด ห้าพันหกร้อย นั่นเองนะครับผมก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ใช้ craft ได้นะ แล้วก็พอจบเกมใช่ไหมครับผมผมก็ได้ทำการออกมาแล้วก็ทำการ craft เลยนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานั่นเองนะแล้วก็กด craft ไปเลย แล้วก็พอเรากด craft ไปใช่ไหมครับมันก็จะมีแอนิเมชันของไอจังที่แบบว่ามาเต้นอะไรอย่างนี้นะ บอกเลยว่าทางตัวเกมเนี่ยทำมาดีมากนะครับผมอ่าประมาณนี้นะสำหรับแอนิเมชันแล้วก็มีเออเป็นเทคนะครับผมสำหรับตัวละครนะอ่าเราก็จะได้มาแล้วนะครับผมสำหรับ Miracle Land นะครับผม Shining Star Idol นั่นเองนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ผมได้ไอจังมาแล้วนะครับผมผมก็ได้ทำการไปลง story นะครับเป็นด่านของโจโจ้นั่นเองนะครับผมซึ่งโหมดที่ผมลงก็จะเป็นโหมดแบบว่า skip นะก็คือแบบว่าเล่นแค่ด่านเดียวแล้วก็ skip ไปจนถึงด่านสุดท้ายเลยนะครับผมด่านมันก็จะแบบว่ายากหน่อยนะครับก็คือผมก็เล่นไม่ผ่านไปอยู่หลายรอบเลยนะซึ่งด่านนี้นั่นเองนะครับผมมันจะต้องใช้แบบว่าตัวละครที่มีท่าสีฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครที่ดีสำหรับด่านนี้นั่นก็คือลอนั่นเองนะครับผมเพราะว่าลอเนี่ยมันเป็นท่าสีฟ้านะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ท่าที่มันชนะทางเนี่ยคือ damage มันจะคูณสองนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราใช้ท่าที่มันแบบว่าแพ้ทางเนี่ย damage มันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับผมในการเล่นระบบธาตุนะก็คือจากในคลิปนะครับก็คือแบบว่าลำบากมากเลยนะในการเล่นเพราะว่าตัวละครลอเนี่ยผมไม่ได้ทำการอัพมาเลยนะครับผมก็คือเอาแบบว่าเป็นตัวเลเวลหนึ่งอ่ะมาเล่นเลยนะครับอันนี้เป็นข้อเสียนะคือถ้าเราไม่อัพตัวละครเลยเนี่ยตัวละครมันจะแบบว่าไม่เก่งนั่นเองนะครับผมก็คือ damage มันจะน้อยอะแหละพูดง่ายๆเลยก็แนะนำว่าให้อัพตัวละครมาบ้างสักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมแล้วก็พยายามสุ่ม stat ให้มันเพิ่ม damage แล้วก็ใช้เงินน้อยนั่นเองนะครับผมสำหรับด่าน story นะเพราะว่าด่าน story เนี่ยในการใช้เงินแต่ละบาทนี่แบบว่าโคตรแบบว่าคุ้มค่าเลยนะแล้วก็ในตอนนี้นะครับก็จะถึง wave ที่ ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง wave ที่ ห้า ก็ตอนนี้ก็แบบว่าใช้คำว่าเริ่มอยู่ทรงก็ได้นะเพราะว่ามอนเนี่ยเริ่มหลุดน้อยลงนะครับผมทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเอาเงินไปอัพตัวด้านหลังนั่นเองนะครับผมก็คือเอามาอัพจากตัวด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็พอถึง wave บอสเนี่ยบอสมันตีฐานด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือผมลืมดูนะว่าบอสมันตีฐานด้วยแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยก็ยังมีตัวที่แบบว่าใช้อัพแบบว่าเลือดฐานนะให้มันแบบว่าเพิ่มขึ้นนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเล่นนั่นเองนะครับผมอย่า อย่าอย่าติ้งติ้ง ไอ้ กูกะว่าแบบขอยืดนิดนึงคิดว่าโอเคแล้ว โอ้ยกูอัพรอมาได้ stat ดีจัดไอ้เหี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการนึกอะไรบางอย่างได้นะครับผม เฮ้ยไอ้การ์ดเมื่อกี้กูลืมบอกไอ้ตัวที่มึงใช้อ่ะมันกดอมตะบ้านได้เว้ยนั่นแหละฮะเรื่องที่เพิ่งนึกได้คือไอ้ตัวที่เพื่อนผมมาใช้อัพเลือดฐานเมื่อกี้มันสามารถกดอมตะบ้านได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับเพราะว่ามีแผลจากรอบที่แล้วนะครับผมก็คือรอบนี้เนี่ยก็ผ่านได้สบายเอาง่ายๆคือรอบนี้คือใช้คำว่าชิลได้เลยนะครับผมเพราะว่าแบบว่าบอสยังเดินมาไม่ถึงแบบว่าครึ่งทางเลยก็แบบว่าตุยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าหลังจากนี้ก็ชิวๆเลยครับผมแค่รอบอสเนี่ยให้มันตายแค่นั้นเองแล้วก็บอสเนี่ยมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมยิ่งเลือดบ้านเรามีเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งลดเยอะไปตามเท่านั้นนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะอันนี้ก็คือแบบว่าไม่ยากแล้วก็คือรอให้บอสตายอย่างเดียวนะครับผม
ละเมอเลยนะไอ้สัตว์ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ผ่านผ่านเพื่อนผ่าน โอ้ ในที่สุด ล็อบบี้
โอเคนะครับก็สำหรับคลิป Noob to Pro อี พี ที่สองเนี่ยก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า อี พี ที่สามเนี่ยผมจะทำอะไรต่อนะครับโอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ